บอกย่ามได้ดังย่ามได้ได้ย้ายวัดย่ามนั่นโอ้ยออก
มาบ่ทันบ่ฮู้จักหม้อง
เออนี่ว่าได้โตดไหม
ครับ
สามศูนย์เก้ามันออกเก้าศูนย์สาม
อืม
อื
บอกสามศูนย์เก้าเขียนใส่สิละเขียนที่สิเขียนให้เบิ้งนี่ล่ะ
มนั่นเห็นบ่
ครับ
เขียนใส่กระดาษแดงมึงกึ่งเลยล่ะ
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์แหล่ครับ
อาจารย์แหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ตามฮอดหมองฮอดบ่อนอาจารย์สองงวดสี่ล้าน
น้ำมาหอดบ้านแล้วพี่น้อง
เออ อันสำนักเพิ่นตัวนี้
สำนักน้ำมาหอดสำนักเลย
อืม คือแตะกี้น่ะเพิ่นให้ที่ว่าวัดที่อาจารย์แหล่ว่า ตอนนี้เพิ่นสึกแล้วแม่นบ่ค่ะ
แมน ตะกี้เนี่ยเพิ่นอยู่สำนักสงฆ์โคกต่าง
อ่า
กันเรื่องนี้แหละพี่น้อง
เนี่ย
เรื่องกันแนวทางนี่ละลุก
อืม
เอาไงว่าย้อนแนวแนวทางนี่แหละก็เลยเป็นเหตุ
ต้องย้ายต้องได้สึก
แมน
บอกแม่นหลาย
สองงวดแล้วก็งวดที่ว่าหาตัวเพิ่นยากๆก็ย้อนนั่นสิล่ะพี่น้อง
เพิ่นหนี
เพิ่นหนี
โอ้เพิ่นย้ายไปเรื่อยเพิ่นสึกแล้วพระ
สึกแล้ว
อืม
ปริศนาผู้นั้นบ่
โอ้
มื้อนี้อาจารย์แหล่ฮู้มองแล้ว
งวดที่แล้วพี่น้องที่มาสามศูนย์เก้า
เอาอีกแล้วบ่
โอ้
แม่นครับ
ป้าดเขาบ่ถือเบิดบ้าน
น้ำหอดน้ำมาหอดบาทแล้ว
โอ้
อืม
นอนน้ำสำนักสงฆ์เพิ่นแล้วพี่น้องเพิ่นเอาง่ายๆว่าสมัยเพิ่นบวช
ค่ะ
ก็เคยได้เบิ่งในคลิปพี่น้องได้เบิ่งในคลิปอยู่ดอก
ครับ
อืม
ก็เรื่องแนวทางนี่แหละ
อืม
ย่อเขาย่อเขาย่อเขามันหลายงวดหลาย
เพิ่น
อืม
เพิ่นได้ได้ย้าย
เพิ่นว่าเพิ่นสิอยู่สงบ
อืม
มันก็เลยบ่เป็นสงบ
เออมันแม่นหลาย
เออ
เพิ่นก็เลยหนีไปหนีมาก็เลยโอ้สึกดีกว่า
สึกแล้วเหรอครับ
สึกแล้วครับ
สึกแล้วเพิ่นอยู่ยากบอกเลขแม่นหลาย
ก็เป็น ที่มาที่ไปที่เรามาวันนี้
อาจารย์แหล่
ใช่
เออ
บอกถือแค่ละสามตัวพุ่นบ่
งวดเมื่อกี้สามตัวเลยครับ
ให้ตัวใดงวดเมื่อกี้
งวดเมื่อกี้เก้าสามศูนย์
อู้อาจารย์แหล่ได้
อืม
งวดเมื่อกี้นะ
ตามเลยมื้อนี้
ผมนำมาหอดหม่องครับมัน
อืม โอ้วันนี้
หูยินข่าวว่าเพิ่นมีของดี
เออ
ให้บูชาพร้อม ของขลังประมาณนี้เนาะ
เอาไงว่า
มีหลายบ่อาจารย์
เพิ่นได้วัฒนละ
ครับ
ได้วัฒนโคกลางนั่นแหละเพิ่นสิแล้วเพิ่นจะเอาเรื่องออกมานำ
อืม ค่ะ คือ
มันเป็นของโบราณสมัยตะกี้พี่น้องสมัยจะแปดศอก
โอ้
อืมบูชา
แหละ
โอ
ไปแล้วโชค้ดีบ่
ดูทราบไปกับโซดี
โอ้ขนคิงลุก
ว่าเราคนลูกอย่างเนี้ย
ขนลุกหยาบหยาบอีหลีเด้นี่เออ
เอ้า ท่านท่านสึกเป็น
ไปเป็นฤาษี
เป็นฤาษี
โอ้เพิ่นเป็นฤาษี
แม่นครับ
ชื่ออะไรครับผมบอกได้ไหม
เป็น เป็นฤาษีเดี๋ยวนี้แล้วสิวัวฤาษีบาดาลเลย
<laughs> ฤาษีบาดาล
เอิ้นว่าฤาษี
แม่นครับ
โอ
บาดาล
้
เพิ่นมาอยู่ทั้งพี่แหละครับพี่น้องอยู่ทั้งสว่างพี่แหละ
ครับ
มาอยู่ทั้งพี่แล้ว
อืมค่ะ แต่ว่าบ่บอกหมองอยู่
แม่นบ่บอกมึงอยู่
เดี๋ยวเพิ่นสิอยู่ยาก
แม่น
เอฟ ซี อยากมากราบหรือว่ามา
จัง
หาเพิ่น
แม่น
ผมยินข่าวว่า คันถูกคุณไสยจั่งซี้น่ะเพิ่นก็ถอดได้
เพิ่นเอาง่ายๆไปตอนเนี้ยสะดวกแล้วพี่น้อง
สักยันต์ก็ได้
ตอนเนี้ยสะดวกแล้วว่าง่ายๆเลย
อืม
โอ
ตอนเป็นพระ
้
เฮ็ดหยังก็ยาก
เฮ็ดบ่ได้เลย
บ่ได้จักอย่าง
ตอนนี้เฮ็ดได้แล้ว
หนีเอาง่ายๆว่าถือรู้ตัวหนี
อื
หนีเพิ่นว่าง่ายๆว่าถ้าบ่ไปหย่อเพิ่นหลายเพิ่นก็สิอยู่ได้โดนอยู่
ม โอ้ยเพิ่นก็ดังเนาะเขาก็นำไปเอาเลขกันเนาะ
แม่น แม่น
โอ้งวดเมื่อกี้สามตัวโต๊ดเลยเหรอครับ
งวดเมื่อกี้เนี่ยสามเอาว่าให้มันแค่สามตัวเท่านั้นพี่น้อง
อืม
สามไอ้เก้าสามศูนย์
โอ
คนเฮาสิบ่กลับ้ไปกลับมา
อืม
เฮาบ่พ้อเพิ่น
วะ
อ
เนาะบ่หันหาบ่พ้อแม่นบ่
ื ม
แม่น
เอาบัดนี้สิตามอาจารย์แหล่เข้าไป
อ่า
ชมบารมีปู่
นะครับ
บ่เพิ่นบ่เห็นหน้าเราพี่น้อง
ฤาษี แม่นบ่
อ่า
บ่เห็นหน้าเรา
แต่ว่าให้ถ่ายอยู่ใช่ไหมครับ
ให้ทายจะฟังเสียงได้
เอาแต่เสียงเนาะ
โอเคครับผม
เห็นแต่ขาเนาะ
ผู้ใดอยากฟังเสียงหลวงปู่รูปนั่นก็ได้ยินเสียงครับมื้อนี้
เห็นแต่ขาก็เอาเนาะ
เห็นแตาขาเขาเดี๋ยวเราสิบ่มีหม่องอยู่อีกหนีอีกเลยพี่น้อง
โอ้
เออค่ะ
เอาไป
เขาไปหาเพิ่นเพิ่นก็ไปกราบเพิ่นพร้อมๆกันพี่น้อง
เป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์แหล่
แม่นครับ
โอ้โอเคครับผมไปตามไปครับผม
เออเออเจริญเจริญเด้อลูกหลานเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ดีครับปู่ครับ
จากไรก็ยากครับปูเนาะ
โอ้จะว่าอยู่ยากจะว่าอยู่เป็นพระยากอะไรก็เลยออกเป็นฤาษีซะดอกมันจะเอามันจะได้หลายวิชา
โอ้
อืม
โอ้
บางอย่างเขาห้ามแต่พระนี่
ปฏิบัติคือเก่า
ครับ
เออเรื่องเวทมนต์กลคาถาหรือว่าโชคลาภบางอย่างสิ่งบางอย่าง พอพระนี่ระวังอวดอุตริแน่อืมบ่บ่พุทธแท้เนี่ยแล้วแต่เขาสิว่าแล้ว
บอกแม่หลายก็อยู่ยาก
ไว้นี่ล่ะก็สิอันพระเขาเจ้าบ่จักว่าหลายบอกยามได้ดังยามได้ได้ย้ายวัดยามนั่น
แม่นอยู่ค่ะ
สังคมเฮา
เอ้า
โอ
งวดที่แล้วก็แม่นเด้อปู่
้
โอ้ยออก
มาบ่ทันบ่รู้จักหม้อง
เออนี่ว่าได้โตดไหม
ครับ
สามศูนย์เก้ามันออกเก้าศูนย์สาม
อ
อื
ม
ื
บอกสามศูนย์เก้าเขียนใส่สิล่ะเขียนคือสิเขียนให้เบิ่งนี่ล่ะ
มนั่นแม่นบ่
ครับ
เขียนใส่กระดาษแดงมึงกึ่งเลยล่ะ
ครับ
เออ
เออ
แสดงว่าเขาถึงกันหลายนะปู
อ๋อ
ลูกสิทางใดได้ล่ะปู่
โอ้ยแถวนี้ล่ะแถวลงน้ำตาลเนี่ยใส่ว่านนี่ล่ะ
โอ
อ้
อื
มสิบ่มา
ืม
โอ้
สิโทรบ่ล่ะสิโทร
ปู นี่ยินว่าปูได้ของดีมาตั้งแต่ญี่ปุ่น
ต้องไปหาของโบราณนำ
ปูเอามาไว้นำบ่
เออมีเครื่องมือนำเครื่องมือไปตรวจเครื่องมือตรวจของโบราณ
อืม
โอ้
โอ้น้ำปลาน้ำถ่อมบ้านเก่าๆปราสาทเก่าๆกัน
ครับ
โอ้
เดี๋ยวจะปูนะ
อืมครับผม
ก็พูดได้โดน
ทางกระไดนะปูเนาะ
เออ
อันมี เอฟ ซี มันว่าเพิ่นอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะมันถือของแหมเพิ่นอยากมาถอดจังซี่แหมปู่
โอ้ ไม่เห็นผลยินดีคืนทุกบาททุกสตางค์อ่า
โอ้
ไอ้ยา
ฟรีเลยถ้าไม่ไม่ไม่เห็นผลเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดได้เบิดแต่ละปู
เออ
ดูดวงด้วยเหรอครับปู่
ตอนนี้เนาะ
เออแต่ว่าคันกูรักษาเศร้าแล้วก็ท่านควรความบ่ได้โดนบ่ได้หลายมือต้องยอมรับวิชากู
ครับ
โอ้
อืม
อืม
เป็นหยังจังบ่เฮ็ดฟรี เพราะว่าคันฟรีมันบ่มีค่ากับคนมาปัว
ครับ
แม่นอยู่ค่ะ
หรือว่าเมาของดีให้ถามว่าให้ฟรีได้บ่ได้แต่ว่าเจ้าสิบ่มีค่า
ครับ
นี่แหละข่อยก็บ่ได้เอาค่าหลายเกินเกินไป
ครับ
อืม
เออ อีกอย่างหนึ่งข่อยบ่แม่นพระข่อยไปเลี้ยงชีพ
อืมแม่นแม่นปูแม่น
เอากับข้าวข่อยที่ได้ซื้อกินในบ้านนี่ข่อยไปบ่ได้เป็นพระบ่มีผู้ใดมาถวายข่อย
แม่นแม่นปูแม่น
เออ
คิดออกมาเลยเฮ็ดหยังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
เอาไปหาหมอก็ได้เสียเงิน
อืม
อืม
เออ
จะหยิบไปจะหยิบไปหาหมอบ่ได้ใช้เงินเนาะปูเนาะ
เอามันก็มีเครดิตอยู่ความริตน
ครับ
เออว่าพระ
ครับ
เออ
บัดนี้ปู่บ่มีโชคเด้ปู่เฮ็ดจั่งใดปู่บ่เคยถูกเลขเลยแหม
ผู้บ่เคยถือเลขเขาก็ต้องเบิ่งว่าสตาเขาขาลงหรือขาขึ้น
ครับ
ต้องมาเช็กดวง
ยกตัวอย่างในเว้าเรื่องปีเด้อนี่บ่เกี่ยวกับอิหยังนี่ปีละกากับปีเถาะ
ค่ะ
ครับ
หาเก่งบ่ได้ก็อย่าจ่ายเก่งคือกัน
ครับ
เจ็บพร้อม
อืม
บางคนว่าได้จากครูก่อนสิมาหาปูนในเครื่องปีมันนี่
ครับ วันนี้
นี่คือยกตัวอย่างง่ายๆแค่ปีนี่นี่
วันนี้ดูหมอได้บ่ปู
ค่ะ
โอ้ยได้ว่าจะมีชื่อสกุลวันที่เดือนพศเกิดอ่ารายละเอียดเขาสิแม่นยำเลยเป๊ะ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 เลย
ต้องเช็กดวงก่อน ค่ะ
ครับ
เพราะเขาเรียนมาหลายศาสตร์ซึ่งพรหมศาสตร์เขาก็เรียนมามันสิเป๊ะเข้ามาในสมองเลย้จิตสัมผัส
โอ ครับผมเอ้าปู่ครับอ่ากรณีที่
อ๋อ
เอฟ ซี อยู่ไกลๆแล้วเขาโทรโทรดูได้ไหมครับปู่
โอ้ยมันสิเมื่อยดิ
เมื่อยใส่จิต
ทางโทรศัพท์เมื่อยดิสังขารเขาดิ
โอ
อืม
ก็เลย้เอาแต่ลูกหลานเจ้าของเอาแต่ผู้ศรัทธา
ครับ
โอ้
เออคือว่าไม่ต้องการดัง
ครับ
อืม
ถ้าอยากดังดังมานานแล้ว
โอ้แม่นอยู่ปู
อืมเพิ่นเขาโทรมาหา
อ่าบอกบอกแบบเลยเขาเรียนมาเศร้ากว่าปีละยี่สิบกว่าปีแล้ว
ถ้า ถ้าอยากดังให้สู้เห็นหมองกูอยู่ตะกี้แล้วแม่นบ่ปู
อ๋อ
เอ้าบัดนี้ของเพิ่นมาบ่ได้สิเพิ่นอยากบูชาของดีจั่งซี้ปู่
เออคันบูซ่าได้ส่งได้เออมีที่อยู่แล้วก็โอนตังมาเท่านั้นน่ะ
อื ม
อ๋อคือว่าของมงคลเนาะ
เออ แมนเขาว่าต้องเชื่อมันสายธรรมเฮานี่เฮาสวดคู่มืออยู่นี่คือกันละกับสายกรรมฐาน
ครับ
เออ
ได้ยินข่าวว่าเขาบูชาของไป
ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม
ครับ
อันนี้ก็ธรรมย่อมรักษาผู้สวดธรรม
ครับ
อ่าฟังดีๆเด้สวดธรรมนี่ถือว่าประประพฤติธรรม
ครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าด้านสายธรรมบรรลุหรือว่าสายวิชาที่เป็นซอยคน
อืม
ธรรมบรรลุกันเขาถามว่าเป็นไสยศาสตร์บ่คันว่าเป็นก็เป็นไสยขาว
ครับ
เรียนมาเพื่อรักษาคนเพื่อสร้างบารมีให้แก่ตน
ครับ
ไม่ไม่หวังไปมุ่งร้ายทำลายหรือว่าเกิดกรรมเกิดเวรแก่ใคร
ครับ
อืม
นี่แหละคือธรรมบรรลุ
อ
ครับ
ถ้าไสยศาสตร์แม่งทำหมดเออว่าแต่
ืม
อืม
เขาจ้างว่าจะถือใจคนต่อเจ้าไปรับกรรมเอาภายหลัง
ครับ
อืม
นี่ความต่างกัน
ค่ะ
ถ้าใสก็คือใสขาว
คือ
ใช้ในทางสร้างสรรค์
ครับ
เออสร้างบารมีใคร
อืมปู่
คนไม่เข้าใจเขาก็ไปพูดต่างๆ
ปูสิเขียน
ปู่จับปากกาหลายรอบแล้ว
นานา
ปูกับจะปากกาหลายแล้ว
พี่น้อง
เอาลองบวกลบคูณหารเบิ่งเด้อบาท
ครับผม
ปู่จับปากกาแล้วพี่น้องแดงจึ้งครึ่งบัดนี้
อันที่สิบอกคือแผ่นใหญ่เด้ออันแผ่นน้อยนี่ทำท่าบวกลบคูณหารเด้อ
อืม
อืม รอรุ่นภายในไปหน่อย
อืมงวดที่แล้วคันมาท่านเนาะ
ครับ
สามตัวพุ่นเลย
คือสิได้
อืม
ถวายปู่ย้อนเถอะแล้ว
ว่าเขาสั่นบ่ได้สองสี่สี่สองวัดสี่ล้านเนี่ย
เนาะ เออเออนำหาบ่พออันบ่งวดที่แล้ว
เจอแล้ว
เดี๋ยวเราพี่น้องหลายคนหลายคน
เขาซากันได้นำพ่อ
อยากจะน้ำเนื้อเดียวเนี่ยแล้ววะ
จ้ะ <laughs> ตามหาปู่โดนแล้วนะคะ
อยากจะได้อันเดียวเนี่ยแล้ววะ
ตอนตอนนี้เอฟ
ปู่ให้ปู่เก่งก่อน
ซี มาหาได้แล้ว
ครับ
เพราะว่าปู่เพิ่นกะ
ผู้ใดป่วย
เฮ็ดแล้ว
ผู้ใดป่วยผู้ใดนั่นบ่มีแห้ง
เลขสองตัวเมื่อกี้เก้าเก้าเนาะ
เก้าเก้า
ครับ
บน
จ้ะ
ครับปู่
เก้าเนาะมันนี้อันเลขอันสามตัวนี่เก้าศูนย์สามเนาะ
เก้าศูนย์
ครับ
ค่ะ
สาม
เป็นสูตรคำนวณปู่เนาะ
เนี่ยสูตรคำนวณไป้นำ
โอ สูตรคำนวณนะครับผม
เอาฝันกับคำนวณต่อมาใส่กัน
อืม
อืม
นี่หากับเก้ามาแน่นอนตัวเสียบ
เลขวิ่งบ่ปู่
เออตัวเสียบนี่มาแน่นอน
วิ่งได้เลยห้ากับเก้า
เออผู้ใดบ่มีตัวเสียบ
ก็ได้กับปู
ห้ากับเก้า
หากับเก่า
มันจะมาหมดสองตัว
อืม
อืมเอาบาทนี่ตัวแท้บาทนี่
ครับพี่น้องขาครับพี่น้อง
อืมหนึ่งศูนย์ห้า
อืม
อืม
ของแก่พี่น้องหนึ่งศูนย์หาปูแล้วอ่ะ
เออ เออบาทนี่สองตัวเด้อบาท
ครับ
สองตัวก็เก้าศูนย์เหมือนเดิม
อืม
อ้าวนี่ละตัวมันจะออก
ตรงจิตตรงใจแฟนคลับ
อ
สองตัว
แฟนช่อง
ืม
เออ
เก้าศูนย์เป็นหกศูนย์เลยบ่ปู่
ออกเก้าลังเทียบอกเก้าออกหกไหม
โอ้
วิ่ง
บ่
ครับผม
ห้ากับเก้า
รับประกันบันเด้ออันอันอันเก้ากับหกนี่เด้อมันเฮ็ดเส้นปุ๊บมันเฮ็ดเส้น
เอาแล้วก็สูตรแล้วก็สูตรเต็มปู่แล้วครับผม
เออมันเฮ็ดเส้นหลายเที่ยแหละ
อืม
นี่เด้อเอา
ครับผม
เอา
เขาซื้อมาถวายบ่ปู่
ให้เจ้าเฮ็ดเอากับเอฟซีให้เจ้า
อุ๊ยห้าศูนย์โคโล
สี่ห้าศูนย์
เออ
อืม
ลอตเตอรี่สี่ห้าศูนย์พี่น้อง
เขานำหาหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาพอแล้วครับนำหาจน
จะใส่กิ๊บหนีบ
โอ้
อืม
บ่ได้เอาไปแขวนหรือว่าเอาไปติดตัว
ปฏิโตคือว่าบ่ให้คนใส่ของเฮาได้บ่ให้คนข่มเหงเมียบเตงได้
โชคลาภก็ได้หมด
โชคลาภก็บ่ออกเท่านั้นแล้วมันก็โชคลาภต้องตัวอื่นอันโชคลาภตัวนี้กับปีส่งเด้อบอกกัน
โชคลาภมีอีกตัว
เออมันมี
ตัวใดค่ะปู่คันส่วนมาก เอฟ ซี ก็อยากได้โชคลาภเนาะ
เออส่วนมาก
ครับ
เอาค่ะ เอฟ ซี เบิ่งของขลัง
เอานี่เด้ออันนี้ก็
ของมงคล
กันส่งกันลงพร้อมบ่มีคำว่าลงพอกันส่งเรียบร้อย
โอ้
เนี่ยร้อยเก้าสิบเก้าอัดกรอบให้ด้วย
บูบูชาเท่าไหร่ครับปู่
ร้อยเก้าสิบเก้า
อู้ร้อยเก้าสิบเก้า
อ่าพวกปีละกาปีท้อนี่เคลียร์ได้เลย
โอ้
อันนี้ซับซับประคุณไหมคะปู่
ออกโชคลาภแล้วก็ป้องกัน ป้องกันคือเอาบ่ให้ไปรับเคราะห์รับเข็ญรับเวรรับกรรมง่ายๆ
คุณใส่
โอ้ร้อยเก้าสิบเก้าเหรอครับปู่
อ่าร้อยเก้าสิบเก้า
พร้อมส่งเหรอครับ
ค่าส่งต่างหาก
ฮะ
ค่าส่งต่างหาก
ค่าส่งหกสิบ
ค่าส่งหกสิบ
อืม
มันเคอรี่มันเอาหกสิบบาทในประเทศ
โอ้
ส่งทุกวันอืมแต่แต่ถ้าเบี้ยแก้เก้าสิบเก้าบาทเนี่ย
อ
เออก็บวกค่าส่งอีกหก
ืม
พี่น้องจะได้ไหกับมีพี่น้องได้ไหปูเพิ่นได้ว่าแต่
ครับ
เออ
โอ้
ปุ่นพี่น้อง
เอาสิเอาออกให้เบิ่งเทียละอย่าง
มี ครับ
เออบ่เอาแพง
อันนี้เพิ่นได้ว่าแต่ปุ่น
คือว่าลิตนลูกหลาน
แต่สำนักสงฆ์เก่าเพิ่นพี่น้อง้
โอ
เป็นเพิ่นได้มา
ถ้ากูฝันกูก็ฝันว่ากูเป็นพระอยู่ไหมขนาดสีกูมากเลยไหม
<laughs> อืม
ฝันยังเป็นพระอยู่
ครับอันนี้เพิ่นได้มาแต่จะปุ่นแล้วครับหมองเพิ่นอยู่ตะกี้พี่น้อง
อืมหรือจะเอาน้องแมวเออน้อง
น้องแมวก็มี
น้องแมวก็มีใหญ่งูเหลือมก็มีตอนแพงเพราะมันมันหายากกว่ากันซัวแมวสิออกคันอันนี้คือน้องแมวหรือลกแมว
ฟัง
เออเฉพาะกลุ่มนี้กูเฉพาะกลุ่มไอ้เสียโอปอนี่
ฟัง
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
บวกค่าส่งอีกหกสิบปกติลูกศิษย์บางคนอยู่เมืองนอกสามพันสี่พันพอดี
เก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่คือ
ค่าบูชาเออน้องแมวออกโชคลาภอย่างเดียวมหาลาภอ้ย่างเดียวกับเดี๋ยวงูเหลี่ยมจำไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวงูเหลี่ยมสิสะกดได้อ่า
น้องแมว โอ ครับ
อืม
บ่จากใจก็ต้องได้ใจคอยละ
ครับ
บ่อยากได้ก็ต้องได้ละคอย
อืม
อื ม
เออมันมีฤทธิ์ของมันนะเดี๋ยวงูเหลี่ยม
ครับ
เป็นไร
อ่า
โอ้น้ำหอมดอกทอง
เออฝรั่งว่า no have charisma คือว่าคุณไม่มีพลังดึงดูดไม่มีเสน่หาต้องเอานี้
โอ้
น้ำหอมดอกทอง
โอ้มีหลายอย่างนะปู่เนาะ
ใครได้สัมผัสใครได้นอนด้วยคือว่าติดอกติดใจเลยคิดถึงไม่หายอ่ะ
น้ำหอมเลย
อ่าแล้วก็เสกคาถาเออหมดแล้วสามารถเติมน้ำหอมได้อีกอ่าขอให้ศรัทธากันเพราะว่ามันไปจากดอกนี้เสกต้องเสกดอก้นี้ก่อน
ฉีดไปหอมเลยโอ้ ครับผม โอ ครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
เออความเชื่อส่วนบุคคลเรามีหลายอย่างทั้งเสน่หาโชคลาภทั้งแคล้วคลาดคงกระพัน้
ครับ โอ ครับ
ทั้งทั้งป้องกันสิ่งไม่ดีคุณไสยเราเรียนมาหลายศาสตร์
เอา ยังไงก็แคปหน้าจอไว้นะครับ เอฟซี ครับผมแนวทางปู่ฤาษีบาดาลนะครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เออ เออเออจบ